คลิปต่อไปเป็น EP ที่2นะครับ เรามาทำให้นวลโดยการใช้ปัตเตอร์เลียนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ โยกฟัน กลางนะครับ ใช้ฟันเปล่านะครับ ไม่ต้องรองฟันนะครับ เรามาโยกนะครับ โยกฟันแบบนี้นะครับ นี่ล่างสุดนะครับ นี่บนสุดนะเรามาโยกกลางนะครับ เราก็ ตวัดให้นวลนะครับผม ไถตวัดขึ้นนะครับ เอา นิ้วมือนะครับยืดหนังนะครับ ตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ ตวัดถ้าเนื้อที่แคบเราใช้ มุมข้างใดข้างหนึ่งนะครับผมจะใช้มุมด้านซ้ายมือนะครับ มุมด้านนี้นะครับในการตวัดนะครับ ถ้าปัตเตอร์เลียนอยู่หลังใบหูเราใช้มุมด้านขวานะครับ แบบนี้นะครับ ตวัดขึ้นไปนะครับ ตวัดให้นวลนะครับ ใช้การโยกฟันนะครับ โยกฟันอยู่ระดับกลางนะครับ เราไถตวัดขึ้นนะครับ เพื่อให้นวลนะครับ รอบศีรษะ หลังจากนั้นเราจะมาเก็บนวลอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้วีแว็ก ร่วมด้วยนะครับ ไถตวัดเลยครับด้านหลังท้ายทอยนะครับ คล้ายๆรองทรงกลางหรือว่ารองทรงสูงนะครับ ไถตวัดแบบนี้นะครับ จุดใดที่ตวัดไม่ถูกนะครับ เราก็ใช้มุม จะด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับผมจะใช้มุมด้านขวานะครับ หรือว่ามุมด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ลูกค้าแล้วก็ตวัดเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ พยายามจับศีรษะลูกค้าให้นิ่งนะครับตวัดนะครับ ใช้ตวัดตรงนี้นะครับ ใช้มุมด้านขวา